DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลายหางงูเวอร์ชั่น 2.1 กันนะคะ แบบนี้จะหน้าตาคล้ายๆลายหางงูเวอร์ชั่น 2 นะคะ แต่มันจะมีขอบมันก็จะดูสวยเก๋น่ารักไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไม่ยากเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม 1 คือรางเครื่องมือ 2 Utility Hook ค่ะ ใช้ในการถอดรางนะคะ 3 Pro Hook ค่ะ 4 ซิลิโคน band วันนี้จะขอใช้เป็น Limited Edition Donut Shape นะคะ ในเซต Donut Shape Collection นะคะ จะใช้เป็น Donut Shape Smaller Size 6 สีและ Donut Shape สีดำนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกซื้อซิลิโคน band จากร้านที่ผ่านการตรวจตามมาตรฐานมอก.นะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการใช้งานนะคะ สุดท้ายคือ Limited Clip ค่ะ เราจะมาเริ่มที่การถอดรางก่อนนะคะ ลายนี้เราจะใช้แค่ 2 เส้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้ด้านนี้งัดรางปกตินะคะ งัดออกมา เราจะใช้ด้านที่มีเดือยด้านนี้ 2 อันนะคะ อันนี้เราเก็บเลยค่ะ จะกดลงแบบนี้นะคะ เราจะใช้แค่2พินนี้เท่านั้นนะคะ เริ่มนะคะ สีแรกจะเป็นสีดำ สีดำนะคะ วน3รอบนะคะ 2รอบค่ะ วน2รอบแบบนี้ ทำเป็นเลข8นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ด้านซ้าย นะคะ โอเค แล้วก็ใส่สีดำค่ะ เราจะทำสีดำเป็นส่วนของขอบนะคะ เส้นที่3โอเค จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้สีดำ2เส้นที่เราใส่เบิ้ลเข้าไป เส้นที่2 เส้นที่3แล้วก็ใส่สีที่เราจะใส่เลยค่ะ สีชมพูค่ะ โอเค จะได้ลักษณะนี้ หนแรกนะคะ เราจะเกี่ยวตัวนี้ทั้ง2เส้นนะคะ เราจะเกี่ยวตรงนี้ทั้ง2เส้น ขึ้นมาข้างบนก่อน แบบนี้นะคะ พอเกี่ยวมาเสร็จเราก็จะใส่เส้นสีดำถัดไปค่ะ โอเค ทุกครั้งจะมีลักษณะแบบนี้คือจะต้องมีอยู่ทั้งหมด4เส้น นะคะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 เวลาควัก เราจะควักที่เส้นที่2นะคะเส้นเราจะไม่ได้ควักที่ในเส้นที่1แบบนี้ เราจะเกี่ยวเส้นที่2ออกมานะคะ แล้วก็ควักเส้นล่างสุด อันนี้คือเราใส่สีดำเข้าไปข้างบนนะคะ ถ้าใส่สีดำเราจะควักเส้นล่างสุดสีดำขึ้นมา แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ใส่เข้าไปที่เส้นที่2งัดเส้นที่2ออกมา แล้วก็เกี่ยวสีดำเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปใส่สีถัดไปค่ะ เราใส่สีเขียวนะคะ ตัวสีเราจะสลับสีไปเรื่อยๆ แต่สีดำเราจะใช้สีดำสีเดียวนะคะ พอใส่สีเขียวเหมือนเดิมค่ะ ใส่ฮุกเข้าไปที่เส้นที่2และเกี่ยวตัวสีขึ้นมาในที่นี้ก็คือสีชมพูนะคะ ถ้าใส่สีก็จะเกี่ยวสีนะคะ ใส่ดำก็จะเกี่ยวดำ ใส่เข้าไปที่เส้นที่2เกี่ยวเส้นที่เป็นสีขึ้นมา ต่อไปก็ใส่สีดำค่ะ ถ้าเราใส่สีดำเหมือนเดิมค่ะ ใส่เข้าไปที่เส้นที่2เกี่ยวเส้นล่างสุดสีดำขึ้นมาค่ะ ใส่ฮุกเข้าไปที่เส้นที่2นะคะ เส้นที่2คือเส้นสีเขียวเส้นนี้ แล้วก็เกี่ยวเส้นล่างสุดสีดำขึ้นมา โอเค สลับสีค่ะ คราวนี้ก็เป็นสีม่วง ถ้าเราใส่เป็นสีเราก็จะเกี่ยวเส้นสีนะคะ ใส่ฮุกเข้าไปที่เส้นที่2แล้วก็เกี่ยวเส้นสีขึ้นมา ใส่เข้าไปที่เส้นที่2ก็เกี่ยวเส้นสีขึ้นมา ใส่เส้นสีดำก็จะเกี่ยวเส้นสีดำนะคะ เกี่ยวที่เส้นที่2ออกมา เกี่ยวสีดำเส้นล่างสุดขึ้นไปนะคะ ตอนที่เราเกี่ยวสีดำเราระวังนิดนึงอย่าให้ตัวเส้นสีเนี่ยบางทีมันปีนขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ เส้นตัวสีจะต้องอยู่ตำแหน่งที่2นะคะ อย่าให้มันปีนกันนะคะ โอเค ทีนี้ก็ใส่สีถัดไปค่ะ ใส่สีก็เกี่ยวเส้นสี ค่ะ ต่อไปก็ใส่สีดำสลับสีอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่สีดำสลับกับสีไปเรื่อยๆ ใส่สีดำก็เกี่ยวเส้นสีดำเส้นล่างสุด ขึ้นมานะคะ ใส่สีก็เกี่ยวเส้นสีเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่สีด้านบน เอาเส้นที่2ขึ้นออกมานะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นที่เป็นสีขึ้นไป เอาเส้นที่2ออกมา เกี่ยวเส้นที่เป็นสีขึ้นไป สลับใส่สีดำ ถ้าใส่สีดำก็ต้องเกี่ยวสีดำ อันนี้ไม่ใช่โดนัทหลงมาค่ะ โอเค อันนี้สีดำ ใส่สีดำ เกี่ยวเส้นที่2ออกมา เกี่ยวเส้นสีดำเส้นล่างสุดขึ้นไป เกี่ยวเส้นที่2ออกมา เกี่ยวสีดำเส้นล่างสุดขึ้นไปนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ตามข้อมือของเรา อย่าลืมดูให้ตรงเนี้ยมันชอบปีนขึ้นไป แล้วก็ให้มันสีเส้นสีมันอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วแบบนี้ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆลายหางงูเวอร์ชัน2นะคะ แต่ว่ามันจะมีขอบเนาะสวยไปอีกแบบค่ะ ถ้าได้ความยาวตามข้อมือเราแล้วก็จบนะคะ เราก็เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา ถ้าเราไม่ทำต่อแล้วนะคะ เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นไป แล้วก็ใส่คลิปเลยค่ะ พอเหลือแค่ด้านละ2เส้นนะคะ แล้วก็ใส่คลิปนะคะ ใส่ตัว limited clip ทั้ง2พิน แล้วก็เอามาเกี่ยวกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วลายหางงูเวอร์ชัน2.2 น่ารักดีนะคะ ไม่ยากค่ะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆ ระหว่างลายที่2กับ 2.2 นะคะ สวยดีนะคะ หางงูเวอร์ชัน2.2 ค่ะ